45
แนวคิดในการเปลี่ยนชื่อประเทศของจอมพลป.พิบูลสงครามและหลวงวิจิตรวาทการ สะท้อนแนวคิดในสิ่งที่เรียกกันว่าเชื้อชาตินิยม และความเป็นชาตินิยมนี้เองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเบื้องต้นเป็นไปเพื่อการต่อต้านชาวจีนที่กำลังเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในประเทศสยามขณะนั้น
และมันสมองคนสำคัญคือหลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งน่าแปลกนะครับหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยแกมีความเป็นจีนมากกว่าไทยนะครับแกชื่อกิมเหลียง และคนพวกนี้ ก็ต้องการพิสูจน์ความเป็นไทยจ๋า หลวงวิจิตรก็เล่นงานจีนเป็นอย่างมากเลยครับสมัยจอมพลป.เล่นงานจีนเป็นอย่างมาก และก็เล่นงานชนชาติอื่นในเมืองไทย และตอนนั้นเนี่ยเราลืมไปนะครับเอาอย่างฮิตเลอร์ นะครับชื่อประเทศเปลี่ยนไปในตอนที่ฮิตเลอร์เป็นใหญ่ครับฮิตเลอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับใช้คำว่า Deutschland เราก็ใช้คำว่า Thailand
แต่กระบวนการเปลี่ยนคำสยามเป็นไทยไม่ได้ยุติลงเพียงเฉพาะชื่อประเทศ แต่ยังหมายถึงทุกสิ่งที่มีคำว่าสยามเข้าไปเกี่ยวข้อง
กลุ่มอำนาจนิยมอมาตยาธิปไตยเนี่ยเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นไทย เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราชเป็นพระไทยเทวาธิราช เปลี่ยนสยามสมาคม ธนาคารสยามกัมมาจลอะไรนะแล้วเปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย
สยามนามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาครองสั่งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าไทยดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไทยบางสมัย
แม้กระทั่งเพลงชาติสยามที่มีมาแต่เดิมก็ได้รับการปรับเปลี่ยนเนื้อร้องใหม่ให้เป็นเพลงชาติไทย
เผ่ารุยเลือดไม้มุงพระดงพระไทย สยามสมัยโบราณลาตราดมา
เพลงชาติครับแต่ก่อนนี้มันประเทศสยามนามประเทืองเมืองทอง นะฮะไทยเขาครองรัฐ นะฮะหลวงขุนวิจิตรมาตราเป็นคนแต่งทีหลังมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย สังเกตไหมครับเพลงชาติคำนี้ก็เป็นความโกหก ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย ผมนี่มันมีชาติเชื้อเจ๊กรวมอยู่ด้วยนะครับ เรามาโกหกตัวเราเองได้ทำไมครับอันนี้ผิดมากเลยนะครับ
เอาเลือดลางให้สิ้นแผ่นดินของไทย สถาปนาสยามให้ไทยชโย
สำหรับจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วเพื่อการสร้างฐานสนับสนุนในหมู่มหาชนไม่มีอะไรดีเท่ากับการปลุกกระแสชาตินิยมหรือการปลุกใจให้รักชาติ ดังนั้นนับตั้งแต่การเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นไทยได้สำเร็จจอมพลป.ได้นำประชาชนเข้าสู่กระบวนการสร้างชาติในรูปแบบที่เรียกว่ารัฐนิยมหลายครั้งเพื่อนำประเทศไปสู่ความเป็นทันสมัย
พระจอมพลปบอกสมบูรณ์แล้ว เราไม่เอาแล้วสยามมันล้าหลังมันโบราณมันนุ่งโจงกระเบนกัน นั่นบอกโจงกระเบนเนี่ยเอาอย่างเขมรมามันกินหมากกันล้าหลังสั่งให้เลิกหมดตัดต้นหมากหมดเลยครับเพราะเราจะทันสมัยเราจะศรีวิไล จะเอาอย่างฝรั่งจอมพลปพิบูลถึงก็พูดเลยนะเนี่ยอาจารย์สุกิจนิมันเหมินเล่าผมฟังจอมพลปบอกอยากจะเห็นกรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยปล่องไฟ เพราะปล่องไฟอุตสาหกรรมอย่างเมืองมาเซลที่ท่านไปอยู่ฝรั่งเศสท่านบอกยอดพระเจดีย์เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันล้าหลังโบราณเนี่ยเราถูกฝรั่งล้างสมองแบบนี้เนี่ย
แนวคิดชาตินิยมนี้ได้ถูกพัฒนาไปสู่การทำสงครามเพื่อผนวกดินแดนสร้างมหาอาณาจักรไทยด้วยการปลุกระดมคนไทยให้ร่วมเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศสและเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ตามมาด้วยการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเคียงข้างกับประเทศญี่ปุ่น ทำให้ไทยบุกเข้ายึดครองดินแดนของอังกฤษอันได้แก่เชียงตุงและเมืองพานในรัฐฉานรวมทั้ง4รัฐมาลายูทางทิศใต้อันได้แก่ไซบุรีกรันตัน ปริตและตรังกานู ทั้งหมดเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงแนวคิดในลักษณะของการขยายอาณาจักรเช่นเดียวกับลัทธินาซีฟาสซิสต์ของเยอรมันและลัทธิทหารของญี่ปุ่นในห้วงเวลาเดียวกัน
เผอิญในช่วงนั้นเนี่ย ทั้ง3ประเทศเนี่ยรวมถึงประเทศไทยก็มียุคของผู้นำทางการทหาร นะฮะแล้วก็มีความรู้สึก ที่มันอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมด นะฮะเหตุผลเยอรมันก็แบบหนึ่งญี่ปุ่นก็แบบหนึ่ง สำหรับญี่ปุ่นต้องการที่จะสร้างเขาเรียกว่าวงไพบูลย์ใน ภาคบูรพาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ของไทยเราก็มีความ ใฝ่สูงทำนองเดียวกันว่า เราจะรวบรวมคนที่เป็น เชื้อชาติไทยเนี่ย ซึ่งมีอยู่หลายๆประเทศในจีนใน พม่าในอินโดจีนต่างๆพวกนี้เนี่ย ต้องการรวบรวมคนเหล่านี้ให้เป็นอันหนึ่งเดียว แต่การรวบรวมคนเหล่านี้ให้เป็นอันเดียวกันหมายความว่าเป็นการขยายอาณาจักรออกไป
ถึงแม้วันนี้เวลาจะผ่านมาเกือบ 70 ปีหลังการเปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามเป็นไทย แม้ดูจะไม่ใช่เรื่องสำคัญในทัศนะของหลายคน แต่มรดกจากลัทธิเชื้อชาตินิยมของจอมพลป.ยังคงส่งผลให้ปรากฏเป็นปัญหาให้เห็นอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้
ครับผมคิดว่าเรื่องตั้งแต่เรามีใช้ชื่อประเทศไทยเนี่ย เรามีปัญหามาเกือบตลอดกันแล้วกันนะฮะ แต่ปัญหามันก็รุนแรงขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะฮะ ซึ่งมันมีปัญหาอย่างเช่นในกรณีภาคใต้ก็ดีแล้วก็ ยังมีกรณีอีกเยอะแยะที่ไม่เป็นข่าว นะคือพวก ตามไอ้ พรมแดนต่างๆพวกกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชาวเขาต่างๆพวกนี้เพราะนั้น เวลาที่คนมาถามผมว่าปัญหาภาคใต้เนี่ย ผมต้องพูดซะก่อนว่าปัญหาภาคใต้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นคำว่าไทยแลนด์มันมากับความฉ้อฉล มาการกดขี่ คนอื่นโดยเฉพาะคนกลุ่มน้อยคนเล็กคนน้อยและที่หลับหูหลับตาเจริญรอยตามฝรั่งเพราะเวลาใช้คำว่าไทยแลนด์หรือประเทศไทยนั้นเราถูกบังคับให้แต่งฝรั่งนะครับคุณเกิดไม่ทันนะผู้หญิงก็ต้องใส่หมวกนะผู้ชายก็ต้องใส่หมวกนะครับแต่มันอยู่ยังอยู่นะครับเคารพธงชาติ8 โมงเช้า6 โมงเย็นยังอยู่นะครับยังเคารพธงชาติอยู่ยังผิดกฎหมายอยู่มันต้องเลิกสิ่งเหล่านี้ครับแต่เราเลิกไม่ได้ก็เพราะอะไรเพราะทหารยังเป็นรัฐภายในรัฐอยู่
แทบไม่น่าเชื่อว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกที่มีการนำเรื่องการเปลี่ยนชื่อประเทศเข้าสู่วาระการประชุมเมื่อปีพุทธศักราช 2482 ปัญหาเรื่องรัฐปัตตานีได้เคยถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อคัดค้านอย่างเข้มแข็งจากนาวาเอกหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ที่พูดถึงผลเสียของการเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทย เพราะนั่นหมายถึงการสร้างความรู้สึกแบ่งแยกระหว่างกลุ่มชนไทยกับกลุ่มชนอื่นๆอย่างชัดเจน แม้จะมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้กลับไปใช้ชื่อประเทศสยามอยู่หลายครั้งหลังจากจอมพลป.หมดอำนาจลงแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ เช่นในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2492 ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างนายควงอภัยวงศ์ คราวนั้นการลงคะแนนเสียงในสภาฝ่ายเห็นด้วยกับชื่อสยามต้องแพ้คะแนนไปอย่างเฉียดฉิว 14 เสียงต่อ 18 เสียง เรื่องชื่อประเทศสยามได้กลับมาเป็นหัวข้อถกเถียงกันอีกครั้งในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2511 สมัยที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครองอำนาจ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ฟื้นฟูบทบาทของพระมหากษัตริย์ แต่ในการลงมติฝ่ายเห็นด้วยกับชื่อสยามกลับพ่ายแพ้ไปยังขาดลอย 5 เสียงต่อ 134 เสียง
การชุมนุมยังได้รับความสนับสนุนจากประชาชนอย่างท่วมท้น
แต่ที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งก็คือ
ทั้งเงินบริจาคอาหารและผลไม้
ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2517 อันเป็นยุคหลังการปฏิวัติ
หลั่งไหลมาตีจอมพลชาติ
14 ตุลาของนิสิตนักศึกษาและประชาชน ที่บรรยากาศแห่งอำนาจนิยมและทหารกำลังตกต่ำ การถกเถียงระหว่างชื่อประเทศสยามและไทยได้กลับมาสู่การพิจารณาของสภาอีกครั้ง
ทำงานอย่างแข็งขัน
แต่ก็เป็นเพียงการอภิปรายของสมาชิกสภานิติบัญญัติประปรายเพียง
กระจายกำลังกันทั่วขบวน แบ่งเป็น 10 หน่วย
2-3 คนเท่านั้น
คอมมานโด หมี เชียงป่า
มีความพยายามที่จะเปลี่ยนนะครับที่จะกลับไปใช้สยามนะครับ
พันเฟือง เอก วิษณุ
แต่ว่ามันเรื่องมันใหญ่ไงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนที่รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยากมากนะครับ
ช้าง
ยกเว้นอาจจะต้องทำการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจโดยกลุ่มสยามหนุ่มอะไรทำนองนี้นะยึดปุ๊บเปลี่ยนชื่อเลยนะอาจจะได้นะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่คนที่เป็นกรรมการน่ะคือถ้าเผื่อคุณได้สสรสนชเป็นฝ่ายอมาตยาธิปไตยเขาก็เอาชื่อไทยแลนด์นะครับเขาไม่เอาชื่อไซแอมไม่เอาชื่อสยามหรอกครับอันนี้คือปัญหา
ผมเรียนได้ไงครับการเปลี่ยนชื่อเนี่ย จะเปลี่ยนได้ต่อเมื่อคุณมีจิตสำนึกที่ถูกต้องนะครับการเปลี่ยนเป็นสยามนี่หมายความพวกเราที่พูดภาษาไทย พวกเราที่ถือตัวเราเป็นคนไทยทั้งที่บางทีเตี่ยเราก็เป็นเจ๊กกงเราก็เป็นเจ๊กเนี่ยนะเราอาย เนี่ยโรงเรียนมันสะกดให้เราอาย เราต้องหนึ่งไม่อายในกำพืชของเรา ยายเราเป็นเขมรย่าเราเป็นยวนต้องมีความภูมิใจอันนี้ครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ต่อเมื่อ คนโดยเฉพาะคนที่อ้างตัวเป็นคนมีความรู้คนที่อ้างตัวเป็นคนชั้นสูงต้องเปลี่ยนจิตสำนึกครับ
คือลำพังชื่อมันคงไม่ทำให้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ผมเมื่อกี้ผมได้พูดในตอนว่าชื่อกับความ สำนึก ในความมั่นคงตัวเอง และความสำนึกในความสัมพันธ์ กับคนที่ชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันเนี่ย มันไปด้วยกันเพราะฉะนั้น นอกเหนือจากการเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย มันคงต้องมาทบทวน นโยบายความสัมพันธ์ภายในประเทศใหม่
วันนี้ชัดเจนแล้วว่าความพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อนามประเทศกลับไปสู่สยามกำลังอ่อนแรงลงทุกขณะ ขณะที่คนรุ่นใหม่ไม่เคยได้รับรู้รากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของตนเอง เพราะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสยามเหล่านี้ไม่เคยถูกบรรจุอยู่ในตำราเรียนของสถานศึกษา จึงไม่อาจกล่าวโทษหรือโยนความผิดใดๆหากพวกเขาไม่สามารถคิดไปไกลเกินกว่าสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยอยู่เสมอ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่อยู่ในตำราประวัติศาสตร์มันนอกตำราประวัติศาสตร์พูดตรงๆนะครับกระทรวงศึกษาก็ไม่บรรจุเอาไว้ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปโทษ เยาวชนคนหนุ่มสาวก็คงไม่ได้นะครับเขาก็อาจจะคิดไปไม่ไกลไปกว่าสยามสแควร์หรือสยามพารากอน